อันนี้มาเป็นลูกเนาะ เอามาฝากแม่ <laughs> 2 วันแล้วนะแม่เนาะ วันที่เอามายังดิบอยู่เลย วันนี้ก็น่าจะได้แล้ว อันนี้ก็มีดที่บ้าน <laughs> มีดที่บ้านไม่คมเท่าไหร่ สมมติลูกค้าสั่งไปต่างจังหวัดไง ก็จะมาหัดเนี่ย หัดปอกเบาๆ ค่อยๆปอก ค่อยๆปอกแบบไม่ต้องใส่ถุงมือไง นี่ไง ค่อยๆจับ เอาออกมาทีละพูก่อน นี่ไง เสียบลงไปแล้วก็ค่อยๆหั่นสไลด์ลงมา มันก็จะออกมาทีละพูก่อน กดแล้วบ่ตา <laughs> กดสตาร์ทแล้วบ่
กดแล้ว
นี่ไง นี่ เจ๊อ้อมสอนปอกทุเรียนแบบง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ยาก นี่ไง ออกมาพูนึงแล้วเราก็วาง ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เราปอกกินเองนะ ไม่ได้ปอกขาย นี่ โอ้ นู่นน่ะ หอมมากเลย
พอดีกินกับข้าว
พอดี <laughs> ยายบอกพอดีกินกับข้าว <laughs> ข้าวเหนียว ยายชอบกินกับข้าวเหนียว
แข็งเนาะ
แต่ต้องรอให้มันมีกลิ่นก่อนมันถึงจะหอม เที่ยวที่แล้วมามันแข็งเหรอ ยายใจร้อนเหรอ <laughs> เอาชิมซิอร่อยไหมยาย แม่ แม่ <laughs> เรียกยายติดปากเลย เป็นแม่นะคะ เป็นคุณแม่นะคะ นี่ หอมนะ หอม อ่ะ เอาออก เอาออกทีละพู เนี่ยเห็นไหม ไม่ยาก พอพูแรกมันง่ายแล้ว พอเอาออกมาแรกง่ายแล้ว อันต่อไปก็ไม่ยาก
โอ้ พูอยู่ ดูปอก
นี่แหละ คนเฒ่าคนแก่ส่งมาก็ คนเฒ่าคนแก่ก็แบ่งกันกิน <laughs> ส่งมาเรื่อยๆ งัดกัน ช่วยกันงัด
จักโลเหรอลูก
หน่วยนี่
ลูกนี้ก็ประมาณ 5 โล
วันนี้ขายอยู่พุโลเนี่ยเดี๋ยว
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ทุเรียนแพงอยู่แล้ว โลนึงก็ 200 250 ลูกหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่หรอก ลูกชายจ่ายให้ ลูกชายจ่ายให้เหรอ <laughs> ประมาณ 1,000 บาท <laughs> เฮียหนวดพากให้หน่อยดิ เอาออกแบบไหน นี่ค่อยๆปอกแบบไหนนี่ ไม่ยาก ไม่ยาก คนที่แบบ
คุมอย่างนั้นอย่างนั้น
เออ บิดจักบิดจัก
เหรอ นี่ไงคนที่บอกปอกยาก ปอกยากอะไรเนี่ย มือก็มือเปล่าๆ นี่แหละ มือเปล่าๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ
ปาก
จ้ะ
บิดเบี้ยวไป
มีดก็มีดคุณยายอยู่ที่บ้านนะ มีดปกตินี่แหละนะ ไม่ใช่มีดอยู่ที่ร้านนะ
บิดซ้ายบิดขวาก็
มันหวานนะ
เออ หวาน เทื่อหั้นแข็งเนาะ หอม หอม หอมอยู่ หวานอยู่ แต่มันแข็ง มันเป็นกระดันน่ะนะ
ถ้าตรงนี้มันแหลมใช่ไหม เราก็ตัดออก ตัดออกเพื่อที่เราจะได้วางพื้นได้ จะได้ไม่เป็นเหลี่ยม นี่ไง
คือคันแม่นบ่ผ่านี่ แม่อาจจะกินถึงอยู่ดอก เพราะว่าเป็นหยัง มันเจ็บแขน
แม่ต้องรอให้มันแตกแล้วค่อยฉีกออก แม่ปวดแขน แม่ปอกไม่ได้ ใครที่หัดปอกทุเรียนหรือว่าปอกไม่เป็น ตามไปดูคลิปเจ๊อ้อมสอนปอกทุเรียนใน YouTube นะ ในบ้านแดงนะ พิมพ์ว่าเจ๊อ้อมสอนปอกทุเรียน เป็นไงเฮีย พากย์หน่อยเฮีย แม่ที่ขายไก่ทำไมพูดได้ทั้งคืนเลย เออ พากย์ปอกทุเรียน ขายทุเรียนหน่อยเร็ว เนี่ยปอกไม่ยากครับ <laughs> แม่เสียดาย <laughs> ปอกไม่ยากครับ นี่ เจ๊อ้อมมีส่งนะ วันนี้ก็ขายปกตินะคะ สนใจก็ทักแชทเพจร้านเจ๊อ้อมได้เลยนะ นี่ ปอกไม่ยาก นี่ นี่ นี่
ก็ตามคลิปเลยนะครับผม ค่อยๆ แกะ ค่อยๆ แงะออกนะครับ นี่ นี่สับหัวสับท้ายก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากันลื่นนะครับ กันลื่นนะ ถ้ามันเป็นแหลมๆ เวลาเราวางใส่โน่นนี่นั่นแล้ว
ใช่
มันอาจจะลื่นได้นะครับ
นิดเดียวแค่ตรงเนี้ย หัวมุมน่ะ มุมท้ายนี่ไหมที่เจ๊อ้อมเฉือนออกน่ะ บางทีเทคนิคมันก็นิดๆ หน่อยๆ สมมุติว่าเราสั่งไปไง พื้นนี่ภาพเป็นจริง พื้นบ้านเราเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ย พื้นโต๊ะพื้นอะไรอย่างเงี้ย
มันบ่มีถาม มันก็มื่นแหละเนาะ
สมมุติก็ลูกค้าส่งไปต่างจังหวัด ส่งไปให้คนแก่ที่บ้าน ส่งไปให้แม่ ส่งไปอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ส่งมาให้แม่ประจำ
ส่งมากินประจำ
<laughs> ส่งมาแม่ก็ปอกได้มั่งไม่ได้มั่ง อร่อยไหมคะคุณแม่ แซ่บหลาย กินกับข้าว เดี๋ยวคนแก่ก็แบ่งกันกินที่บ้าน มีน้อยก็กินน้อย มีเยอะก็กินน้อย เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> มีเยอะก็กินเยอะ จ้า ตามคลิปนี้นะทุกคน
กินข้าว กินข้าวร้อนๆ
กินกับข้าว ยายมากินกับข้าวฮ้อนๆ ยายว่า โอเค